ไปเลยลูก
ไม่จริง ไม่ได้ก่อกำแพงเอาไว้ ไม่รังเกียจ
คมคม
ถ้าใครจะเดินเข้ามาทั้งนั้น
ก็ฉันมันคน
ใจมีแผล ต่อเลย
อาการ
อาการแย่มาเมื่อวาน
วันนี้แค่ยังวุ่นวัน ไม่อยากจะหางานให้ใจ
เต็ม
อยู่คนเดียวมันเหงา เท่าไรดีกว่าคนใจร้ายเข้ามา มาทำให้เจ็บให้มีน้ำตาให้ผิดหวังฟรีๆ
อยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจก็ประคองตัวไว้อย่างนี้ ถ้าเจอไม่ดี ไม่มีคนปลอดภัยสักวัน
เอาแล้ว
ไม่มีท่อนไม่มีท่อนสูงกว่านี้แล้วพี่
อ่ามีแค่นี้ขออีกทีหนึ่งฮะขอขออีกทีหนึ่ง
อ่า คีย์เป็นไงครับ
อะไรนะ
ไม่สบายคอเลย
ครับหมายถึงยังไง
มันแบบเดี๋ยวมันเหงา
เหงาสระอะไร
เหงาเหงา
เอา
มันมันมันเหมือนมันจะ มันมันสูงไป
สระอูเราไม่ถึง ลองพูดสิอา อา
R
อู
O R U R U
เหงา อ่าพูดก่อนเหงา
เหงา
อยู่คนเดียวมันเหงา
อยู่คนเดียวมันเหงา
ปิดอูเร็วไป
เหงา
น่ะ ลูกปาก พี่ถัง ลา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  อยู่คนเดียวมันเหงา
เบียร์ เอาเอากี่นี้
อ่ะอีกทีหนึ่ง มีตัวเดียวเองถังครับ
เอาละครับ
สู้หน่อยครับ อ่า one two three
ไม่ได้ยิง ไม่จริง ไม่ได้ก่อกำแพงเอาไว้
ดี
ไม่รังเกียจ
ตรงตรง
ถ้าใครจะเดินเข้ามาทั้งนั้น
ก็ฉันมันคนหัวใจมีแผล อาการแย่มาเมื่อวาน
วันนี้แค่ยังหวั่นหวั่น ไม่อยากจะหางานให้ใจ อยู่คนเดียวมันเหงาเท่าไรดีกว่าคนใจร้ายเข้ามา มาทำให้เจ็บให้มีน้ำตาให้ผิดหวังฟรีๆ
อยู่คนเดียวมันเหงา เข้าใจก็ประคองตัวไป อย่างนี้ ถ้าเจอไม่ดี
ผ่อนคลาย
ไม่มีคงปลอดภัยสักกว่า
อันนี้ต้นฉบับ
ครับ
เดี๋ยวนะ
มันถึงอยู่ว่ามันเหมือนแบบ
ถัง แกแม่คือคือแกไม่มีการผ่อนคลาย
มันอั้นเพราะเพราะรูปปากเราอะ
ไม่เออรูปปากถังอันดับแรกเลย
เราเราเราออกเสียงมาแบบ ขนาดพี่ฟังพี่ยังรู้สึกอึดอัดเลยจริงๆนะ
เหงา เออเหมือนอึดอัด
คือมันฟังแล้วมันไม่โล่งหูอะมันแบบ
แต่ก็รู้สึกงั้นครับ
คีเอ่อคีคีมันคีมันอย่างคีมันพี่ว่ามันไม่สูงอะแต่แต่เมื่อกี้แต่พี่ฟังดูแบบ
แล้วช่วงเสียงไม่กว้าง
ใช่
ถังถังต้องหายใจให้ฟรีกว่านี้
ครับนะมัน
เนี่ย อยู่คนเดียวมันเหงา
วันนี้ อยู่คนเดียวมันเหงา
ทีนี้ปากเป็นเงี้ย
ดีกว่าคนใจร้าย
อยู่คนเดียวมันเหงา
มาทำให้เดียว
เหงา สูงกว่านี้ยังขึ้นได้
ให้ผิด
เหงา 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 ไปดูรูปปากเป็นให้ดีลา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 เนี่ยมันไม่ได้ยากเลย
อยู่คนเดียวมันเหงา เขา
ขากรรไกรเราด้วย
เดียวมันเหงา
เหงา
เหงา
แล้วนอกนั้นไม่มีทีนี้หายใจอยู่คนเดียวมันเหงาเธอเข้าใจ อ่ะขออีกทีหนึ่งตรงแค่อยู่คนเดียว ครูว่าต่ำกว่านี้ไม่ work แล้วแหละแค่รูปปาก
อยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจ
ผ่อนคลาย
แต่คนใจร้ายเข้ามา
ผ่อนคลาย
มาทำให้เจ็บ ให้มีน้ำตาให้ผิดหวังฟรีๆอยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจ
ได้แล้ว
จะครองตัวไป อย่างนี้
สระอี
ถ้าเธอไม่ดี
ยีคำ
ไม่มีคงปลอดภัยสักกว่า
พวกสระอีพวกนี้ยีคำเลยสระอีเยอะๆ
เหมือนเหมือนเหมือนประมาณแบบว่าเวลาเราพูดบางทีเรายังติดแบบอย่างนี้ป่ะ
เออ
ใช่ป่ะ
ขากรรไกร
เนี่ยเวลาเราร้องเพลงก็เป็นอ่ะ มันเลยไม่ถึงไง
เพราะขากรรไกรเรายังไม่ได้ฟรียังไม่ได้ฟรีถึงตอนอ่ะของอายังไม่ฟรีเออยังไม่ฟรีถึงนี่เลยอ่ะ
ใช่ อ่ะลองท่อนฮุกดิ
อยู่คนเดียวมันเหงา เท่าไรเจอแต่คนใจร้ายเข้ามา
ได้แล้ว เอาให้ฟรีถึงสุด ลงให้สุด
มาทำให้เจ็บ ให้มีน้ำตาให้ผิดหวังฟรีๆอยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจ
หวังก็ลงได้อีก อย่ารีบนะลูก
ก็ประคองตัวไป
นั่นแหละ
อย่างนี้
เราชอบติดแบบนี้ฮะ
ได้ขานไกลถังก็ต้องให้มันลงให้หมดก่อนเออโอเคผ่าน ทีนี้นะ